ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
Master San Andreas นะครับเกมแนวขับรถ Open World ไม่ใช่ Open World หรอกเป็นเกมแนวขับรถนะครับผม Simulator แล้วก็เป็น map เกม GTA San ด้วยในบ้าน CK นะบ้าน CJ ไม่ใช่ CK อันเนี้ยบ้านของ CJ พระเอกของเกม GTA San Andreas นะเป็นคนดำใส่ชุดเสื้อกล้ามอ่ะ ตอนนี้จะเป็น mod เกมนะสามารถโหลดได้ทาง Play Store แต่ไม่รู้ Play Store ตอนนี้มีอยู่ไหมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น mod นำมาแจกกันนะครับผมมีเงินไม่จำกัดเลยนะแล้วก็ซื้อรถได้ทุกคันแล้วก็เกมนี้ภาพสวยมากลองหารถสักคันแล้วไปขับเล่นในเมืองชมแบบจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันเป็นรอบๆบ้านนะมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่มันก็พอขับได้ อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราขอดูรถไปเรื่อยก่อนนะครับอาจจะมีรถที่ชอบ มีหลายคันนะที่ไม่เคยเล่นนะแต่ว่าผมเอาที่เขาชอบเป็นหลักแล้วกันนะครับ บางคันผมก็ไม่ชอบนะไม่อยากขับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นรถแข่งนะครับ แต่ถ้าเราไม่โปรเนี่ยเราต้องดูโฆษณาทุกวันแบบวันละหนึ่งวันละหนึ่งนะกว่าจะได้แบบ <laughs> พวกเนี้ย แล้วนานมากแล้วในแบบไม่เกมมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะแล้วเราต้องทนดูโฆษณามันเอ้ยอันนี้รถใหม่เหรอทำไมไม่เคยเห็นเลยวะ เอามาดิ แต่เกมนี้เขาน่าจะเลือกอัปเดตแล้วนะไม่น่ามีรถใหม่นะครับเอาอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย เอา เกมบั๊ก เอา มันบั๊กนะครับเราต้องกดขับไปข้างหน้านะ เอาค่อยถุงขยะมันก็ชนโอ้โหค่อยถุงขยะมันก็ชนไม่ไป จะว่าจะโอ้โหชนถุงขยะนะครับติดถุงขยะนะไปไม่ได้สโกครับผม ดูท่อครับผมไม่รู้ได้ในเกมได้ยินเสียง ในคลิปได้ยินเสียงท่อหรือเปล่านะแต่ว่าเสียงรถนี่คือดุดันมาก รถมันขับง่ายมากเลยนะเนี่ยมันหันมันไปเลยอ่ะ โอ้โหมันหันแล้วมันไปเลยอ่ะมันไม่มีหน่วงไม่มีอะไรเลยอ่ะหันคือไปเลยอ่ะ แต่ก็ได้ยินแล้วถ้ามันเป็นอย่างงี้วะรถมันเตี้ยเกินเหรอ ปรับกล้องได้นะครับ แค่นั้นถ้าใครเอาไป test รถนะครับให้ไปมันติดอะไรวะเนี่ยทำไมคันอื่นไม่เห็นเป็นเลยมาเป็นคันนี้คันเดียวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวบ้า เอาเอ้ยกดผิดกดผิด เอาอันนี้เราซื้อละใช่ไหม คันนี้ไม่น่าเป็น มันเป็นคันนู้นคันเดียว เราไปถ้าจะ test รถนั้นนะครับไปตรงนี้มันจะมีที่ test รถอยู่ก็คือมันจะเป็น โอ้โหไปลอยเชี่ย รถมึงมีน้ำหนักปะเนี่ยทำไมมันลอยขนาดนั้นนะ ทำไมดิ สำรวจแบบวันนี้ว่าเหมือนเป๊ะแค่ไหนวะโอ้ยเหมือนเป๊ะตอนนี้ไปได้นะ เหมือนแต่เทอร์โบด้วย แต่ถ้าอยาก test map ให้ไปตรงท่อระบายน้ำนะมันจะมีท่อระบายน้ำอยู่จำไม่ได้อยู่ตรงไหนวะ นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละเนี่ยท่อระบายน้ำเนี่ยตรงนี้แหละ ขี่ลงไปเลยก็ได้นะมันจะเป็นทางตรง และเป็นทางตรงยาวมากนะครับสามารถเอามา test รถได้นะครับ โอ้พระเจ้า ท้อว่ะ เนี่ยเรามาขับลงไปเลย เนี่ยมันเป็นแบบว่า ทางตรงนะครับเราสามารถเอามา test รถได้นะครับ <laughs> ติดอะไรนักหนาวะเฮ้ยรถ โอ้โหเกมบ้าอะไรมันติด อ๋อมันก็เสือกชน กูจะได้ไปกี่โมงเนี่ยมันขับยากจริงนะแบบมันรู้สึกว่าหน่วงๆไปลูกมันหน่วงๆอ่ะ โอ้ยจะเลยอะไรเหี้ยเอ้ย จะได้เข้าไปกี่โมงเนี่ย ปลดจบคลิปก็ยังไม่เข้านะเดี๋ยวทรง แต่มันโอ้ย บินทำไมโอ้โหไม่เอ้ยขึ้นไม่ได้อีกเฉลยแล้ว ถอยได้ไหม เอาทำไมมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ยมันเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยจะลงมา test รถให้ดูหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้อง test หรอกแต่น่าจะคนน่าจะรู้เลยเอ้ยยังไงครับนั่นแหละ นิดนึงนิดนึง ไปหน้า โอเคนี่ตรงนี้แหละเอาไป test รถนะครับ ทางตรงยาวนะครับผมซึ่ง test ได้ test ดูเลย นี่ทางตรงนะครับผมว่า test รถเนี่ยนี่ที่มันยาวไปนู่นนะเดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู มาเอาแล้วกันไปครับผม แหน แหน แหนเอ้ยเชี่ยติดหญ้ากูจะรั่วโอ้โหแม่งเอ้ยชนหญ้า เฮ้ยเอ้ยชนหญ้านึกว่ามันจะผ่านไปไงเมื่อกี้ก็เลยชนเลย เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะทาง มันกล่องอีกเนี่ยประมาณนี้ก็ประมาณนี้เนาะเกมนี้ใครอยากลองเล่นนะผมลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะเกมนี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันแล้วก็ไปหาลองเกมนี้กันนะผมน่าสนใจนะแต่ว่าเกมเขาน่าจะเลิกทำไปละคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย